สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ดอกสร้อยนุจรีนะคะสวยๆเลยนะนี่นะคะนะใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ นี่ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาวหกสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาวสามสิบเซนติเมตรค่ะสองสี สีละแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาวหกสิบห้าเซนติเมตรนะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรแบบนี้ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมนะคะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนค่ะ เส้นที่หนึ่งค่ะ จับมานะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมานะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่นะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ สี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้ เอามือช้อนที่ฐานไว้ค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายแบบนี้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สามไป นี่นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับนะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ดึงให้กระชับอีกครั้งหนึ่งนะ นะคะ ดึงมาแบบนี้ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ นับหนึ่ง สอง สามนะคะ พาดข้ามสามเส้นไปนะ นี่นะคะ จับพาดข้ามสามเส้นไป พาดข้ามสามเส้น พาดข้ามสามเส้นค่ะ พาดข้ามสามเส้นไปนะคะ เราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายนี่นะ เอาเส้นนี้ค่ะ พาดมา สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สาม นี่นะคะ ได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะ ใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะ หรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงมาให้กระชับเลย นะคะ สอดลอดสามเส้นไปนะหนึ่ง สอง สามนะคะ ลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ <coughs> จับริบบิ้นนะคะโค้งมา หน้าเส้นตัวเองแบบนี้เลยนะคะ โค้งมาหน้าเส้นตัวเองแบบนี้นี่ค่ะดึงมาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะจับจับมาแบบนี้โค้งแบบนี้นะคะแล้วเราก็สอดเข้าไปในเส้นของตัวเองนะคะ ใช้นิ้วโป้งกดไว้แบบนี้แล้วเราก็ดึงมาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะดึงลงมาแบบนี้ นี่นะคะแล้วเราก็ดึงลงมา ทุกอันนะคะดึงลงมาแบบนี้ นี่ค่ะได้แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็พลิกกลับมาด้านมาด้านนี้ สอดลอดสามเส้นไปค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่นะคะต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาวสามสิบเซนติเมตรค่ะสองสีสีละแปดเส้นนะคะ นะจับมานะคะ นะเราจะเอาสีชมพูไว้ด้านล่างนะคะสีครีมไว้ด้านบน จับปลายริบบิ้นให้เสมอกันนะ นะคะสอดไปนะลอดสามเส้นนะคะหนึ่ง สอง สามนี่นะลอดสามเส้นไปแบบนี้ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะพอเราได้แบบนี้นะเราก็จับมาด้านนี้นะคะ จับริบบิ้นมาค่ะพับมาด้านนี้เลยนะคะพับมาแบบนี้นะคะ จับพับมาแบบนี้ พับลงมาค่ะบีบเป็นกรวยแบบนี้นะคะ นี่ค่ะดึงมาแบบนี้ เส้นสุดท้ายนะคะสอดลงไปในกลีบนี้ นี่ค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบนค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เปิดเส้นมาพับมาด้านนี้นะคะ ปิดเป็นกลวยมาแบบนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแบบนี้นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบนค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เปิดเส้นมา พับลงมาแบบนี้ โค้งมานะคะ โค้งลงมาแบบนี้นะ สอดลงไปค่ะ ดึงมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ ตัดให้เหลือพอสอดเก็บนะคะ นะ พับสอดขึ้นด้านบน นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกสร้อยนุจรีนะคะ สวยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ